สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันก็จะพาทุกคนมาทำมัฟฟินช็อกโกแลตใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่าเป็นเค้กที่ทำง่ายมากๆเลย วันนี้นะ อันก็จะมีพิมพ์อันนี้ด้วย <laughs> แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็จะใส่ โอ้สีแดงเลย นี่ เรามาใส่ ฟอยล์ก่อนดีไหม เฮ้ยพี่นิดแต่สีแดงมันก็จะเหมาะสมกับการทำบัฟฟิลเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ เอาสีแดงดีกว่า สีแดงมันจะทำให้เค้กของเราสวยงามนะคะ เขาเรียกว่ากระทงกระดาษนะ ไปหาซื้อได้เลยถ้าทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ วิธีการทำเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรนะ เพราะว่าอันจะพิมพ์คอมเมนต์หรือโพสต์ไว้ให้เรียบร้อย แต่สิ่งสำคัญเลยที่อยากจะให้ทุกคนดู มาดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะใส่ เนยลงไป เฮ้ย ตัวนี้มันมันได้ มันมันเขาเรียกอะไร มันนิ่มไงเออ
เราทิ้งเนยเนยไว้ในอุณหภูมิห้อง
แล้วหลังจากนั้นใส่น้ำตาลเลย ทำไมอันถึงใส่เลย เพราะว่าเนยเรามันนิ่มนะคะ แล้วเราไว้ในอุณหภูมิห้องเนาะ สปีดเบอร์หนึ่ง เห็นไหม พอเราตีได้แบบนี้นะคะ เราจะใส่ไข่ลงไป ซึ่งอยากจะบอกว่า ไข่สดมาก ไข่สดมาก เห็นไหมคะ ส่วนผสมอะค่ะ พอเราตีไข่ลงไปแล้ว ส่วนผสมเขาจะเข้ากัน ตีแป๊บเดียวทุกคนค่ะ ตีแป๊บเดียวคือแบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นอันจะใส่กลิ่นวานิลาลงไป ตามด้วยอันนี้คืออะไรคะพี่นิด
น้ำส้มค่ะ
น้ำน้ำส้มน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
โอ้ยน้ำมันหรือเปล่า
น้ำมันค่ะ
น้ำมัน แล้วก็นมนะคะ
เริ่มบน
ใช้ไม้พายคน เห็นไหมง่ายไหม พี่นิดง่ายไหม
ง่ายมากค่ะ
ขอตะกร้อมือหน่อย ชินกับตะกร้อมือมากกว่า และหลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่เกลือ ไม่เป็นไรพี่ตุ๊ได้ละ เกลือ อันนี้คืออะไรคะ
ผงฟูค่ะ
ผงฟู คน ง่ายไหมพี่พิมพ์ แล้วหลังจากนั้นใส่แป้งลงไป จบ
แล้วก็ตามด้วยช็อกชิป
นี่เลย นี่เห็นไหมเนียนแล้วพี่พิมพ์เห็นไหม แล้วเราก็ไม่ใช้เครื่องตีด้วย ทำไมถึงไม่ใช้เครื่องตีรู้ป่ะเพราะว่าเนื้อตัวนี้เราจะไม่ได้ต้องการให้มันฟูและเบามากมันจะเป็นแบบหนักๆนะพี่นิดเนาะ นี่ ทำง่ายไหมพี่นิด
ทำทำง่ายมากค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่ช็อกชิพลงไปเลยพี่พิมพ์มา โอ้โห ง่ายมาก คนให้เข้ากัน
อืมได้แล้วค่ะ
นี่เลย นี่อ่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะตักใส่พิมพ์เลย ซึ่งวันนี้เราจะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะและเวลาเราใส่นะเราจะใส่แบบเต็มอันนี้เลยนะพี่นิดเนาะ
ใช่ค่ะ
เต็มขอบนี้เนาะ นี่เลยใส่ลงไปว้าว ประมาณสามได้ไหมพี่นิด
ได้ค่ะประมาณสาม นั่นแหละ
พอเราตักแบบนี้นะคะอันนะคะจะยังไม่ได้ใส่หมดนะเพราะวันนี้เราจะอบแค่เท่านี้ก่อนแต่อยากจะฝากบอกว่าเราสามารถที่จะแช่ตู้เย็นไว้ได้นะแต่พยายามให้อบให้มันหมดแล้วกันเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ มาเกลี่ยนิดนึงให้มันแบบ เข้าร่องเข้ารอยนะ มันจะไม่ต้องบานจนเกินไปอะไรเงี้ย ได้ไหมพี่ตู่ได้ไหม
ได้ค่ะเจ๊ตักใส่กี่อันคะ
สามพอไหม
ใส่อีกนิดหนึ่งค่ะ
จริงเหรอ
เพราะตัวนี้มันเป็นสกู๊ปเล็กของ
อ้าวเหรอ choc chip ลงไป โอ้โหพี่นิด choc chip แบบเน้นมาก แล้วอบกี่นาทีคะ
อบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที
โอ้โหนานเลย นี่เลยโอเคประมาณนี้นะคะและหลังจากนั้นนะคะอันก็จะใช้เตาอบหนึ่งร้อยลิตรนะคะซึ่งไฟ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนไฟล่าง อบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะอันก็ขอเอาถาดออกก่อนเนาะ นี่เลย วางเลย นี่เลยปิด
หนึ่งครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อบเสร็จแล้วนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าหอมมาก แล้วเราอบไปประมาณสามสิบนาทีนะคะซึ่งเนื้อเค้กของเราดูน่าทานสุดๆไปเลย แล้วอันนะคะจะใส่กล่องแบบนี้นะคะเราจะขายเซตละหกชิ้นเลยนะคนอันอะเคยเคยเคยเชฟเป๋าเนาะเขาเคยขายแบบนี้แล้วเขาก็แพ็คแบบเนี้ยส่งต่างจังหวัดอะอยากจะบอกว่า มันส่งได้นะพี่พิมพ์ แล้วก็ขนมไม่เสียด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจทำก็ทำได้นะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้ น่าทานไหมพี่พิมพ์
น่าทานมากครับ
นี่เลย โอ้โห พี่พิมพ์ ว้าว น่าทานสุดๆไปเลย
ครับ
ถ้าใครดูแล้วนะคะ ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะคะ แล้ววันนี้เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆ ถ้าใครทำแล้วตามขั้นตอนที่อันพาทำ ติดขัดหรือทำไม่ได้ตรงไหน หรือทำได้แน่นอน คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ